โอ้ สูนี่หยังกั๋นนี่บ่า
กูลักต่ออีกหน่อยไหม
สูไปลักต่อใผมานี่
ฮะ เต็ม แต่ต่อเปิ้ลบ่เต็มอย่างอี้
ร่างกายมันบ่บอกอะ
ตัวก็บ่สวกก็เลิกนี่ เอาออก
ระวังนะ ระวังนะ แม่มันต๋ายก็บ่ฮู้
ต๋ายหมดละ
ดิ้นอยู่ขนาดนั้นนะ
เต็มหมด
โอ้ วากเลยบ่เฮ้ย
วาก วาก ลุง มันก็แยกกับลุงตรงปืนมันนะ
ตอด ตอด ตอด
ถ้ามีของแคบว่าลุงปอใจ๋แล้วเนาะ
พอใจ๋
เอาไปอ้อนหน่อยเด้อ
พอใจ๋
เอาไปอ้อนเมียให้เด้อ
เอาไปคืนนี้บอก
เออ
กล้าลุง
เออ ไอ้ผลบอกว่าไม่คืน จะมีโอกาสไม่ได้หรอก
นึ่งต่อ
หลานมารอบ
นึ่งต่ออีก
แม่มึงเอาต่อนิดนึงบ่ ไอ้น่ะ เป็นนึ่งบ่ ไอ้น่ะ กระถาง กระถาง
อาจารย์ละ อาจารย์ละ อ้าว นี่ เก้าอี้กูไปไหนเหีย นั่ง
เออ ลุง ไอ้ลุงให้หน่อย ผมง่วน ผมง่ายนี่มันคุยไปเลยนะลุง ถ้าตะอะไร ถ้ามันขึ้นเอา ยังผมนี่ได้นะ ถึงว่าไอ้ซื้อเนอะ
โอ้ย ยับก่อยกูมาขู่กูก็ต้องถึงไล่หนีเลย
ได้นี่
เอาไปปูนแก้เนี่ยมันเต็มดีเนี่ย อันนี้มันบ่เต็มอะ
ไล่หนีตี้ว่า ไป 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 กวงตรงนั้น
มันก็บ่ใจ้น้อยนะ ไอ้ผลเป้งมันนะ มันก็เอากระตอเปอร์แม่แดงอะเนาะ แม่ดำนี่ย่อยจัดตอเปอร์อะ
โคตรจะลุงนะ
สี่แผ่น
เต็งสุดโคตรเลย อะไรกันนะ
ตอนนั้นวานก็ต่อย อันนี้เต็ง
โอ้ กินกาแฟแห่งแล้ว
กาแฟครับ กาแฟ ยาโดบครับ ยาโดบ
เนี่ย
กาแฟเหรอ อะไรกันนะ อะไรกันนักกันหนานะ
มันให้อยู่ปิ๊กในก่อนคืนนี้มันนอนทั้งนั้น
นั่นนะ
มันลุ่มมันละ มันบ่มีหม้อแบตไอ้ลุงปิ๊กอะ
ปิ๊กไหน
ปากงัวพุ้นนะ
ปิ๊กปากงัวนี่
ครับ
บ่ปิ๊กแล้ว ค่ายมันอยู่นี่ ปิ๊กไป มันมีหลายค่ายอะ ค่ายบาง เออ มันดิ้นอยู่ว่ะเฮ้ย เออ ดิ้น แม่นอนกะเดียวแม่
นะ
แม่น้อย แม่น้อยมันบ่ได้ดิ้น
อันนี้ก็ฟังก่อนนะ ไฟยัดไอ้คนไปเขาเนี่ยกะ
อันเนาะ เมื่อก่อนตัวเย็นไงนะ เขาอยากเอากลับมาปุ๊บ โดนแม่มันจะไปแม่นที่น้อยฮอด แห่คอขี้จี้น่ะ เยอะจัง